อ่ะสวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ อ่า ตอนนี้คนขับ แมคโครไม่อยู่ครับต้อง ขับเองเทเองครับ ตักเองครับพี่น้อง ไปอีกแล้ว เอามาใส่ไปได้อีกดอก อู้ เดี๋ยวก็จะ ตอนนี้ก็ มาอีกแล้วครับหนึ่งคัน นี่ครับวิ่งอยู่สามเอ้ยวิ่งอยู่สองคันครับพี่น้อง อ่าสามชาเลยเช นะ โอ้ยดับอีกแล้ว เอ้ย เสียเพลงครับ เฮ้ยคราวนี้เลย เอ็ก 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 โอ้ เอา ขึ้นไปตักเลย อู้อากาศร้อนครับพี่น้องวันนี้ ร้อนเหมือนฝนจะตกครับ ลูกชายช่างน้อยครับ เสียเพลงครับ อันนี้ก็จอดก่อนครับ เพลงเพลง ขึ้นขึ้นไปตักเลย เอ้ สามชาเลยสามชาก่อน สามชาสามชา เอ้ย ไอ้สามชาก่อนแล้ว สามชาดิแกดังเปล่า <laughs>
ผมมันเสีย
เอ้ยเสียอีกแล้ว
ซื้อแต่ใหม่ก่อนกูขอ
อืม เปิดตังเลย เปิดตังครับไปงี้บอกตะเกเปิดตังครับไป
เอาก็ไม่รู้เนี่ย
เปิดตังไปซื้อแกสามชาก่อน ช่วงนี้ก็แกลสามชาก็กำลัง มาแรงครับ <laughs> อ่ ขับเองตักเองครับ เทเองครับ ก็ตอนนี้ก็เอาเจ้าสมิโตโมครับมาประจำการอยู่ที่ หมู่บ้านแล้วนะครับ สองคันก็ทำงานอยู่ที่อ่าอยู่เมืองครับ เอา ตักให้ คันไหนก่อนโอ้คันนู้นครับ โอ้ ไอพี่ตักให้เหรอ ฮะ
เอาข้างเขานะ
เอาไว้ได้
ไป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 แล้ว
<laughs>
เอาไว้ด้วยปากข้างกับเขาอ่ะ
เออได้อยู่ได้อยู่
ห่วงไปที่เลย
แต่แต่แต่ท้ายไม่เป็นไรเนาะ
ไปตามสบายเลย
เอ้ย
มือดีแล้วไป
เออ เดี๋ยวจะ ท้ายเนี่ยจะซื้อมาแล้วใช่ไหม
ไปนี่วางแผนไว้เลยไป
อ๋อแต่แต่
หาหาหาต้นมะพร้าวอยู่เนี่ย
บอกฟ้าฟ้าข้างเนี่ยเอาไว้
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนแพง
อ่าโอเคโอเค <laughs> โอ้ เดี๋ยวฮะ มันอยู่สองอันครับพี่น้องก็ จะเป็นเจ้าเดก้าแล้วครับ อ่ะ อู้อากาศร้อนครับ ถอยถอย ปกติเสียเพลงก็ตักเองเหมือนกันนะครับพี่น้อง แต่รอบนี้วิ่งมาพร้อมกันครับ จานใหม่ตักให้เลย อ่ะ เดี๋ยวก็จะเป็นงานเที่ยวนะครับ เนี่ยดินที่เรา เหลือนะครับ นี่ก็จะเป็นช่วงแบบว่าเกี่ยวข้าวแล้วครับเอ้ย ทำนาครับโทษทีครับพี่น้อง ปลูกข้าวแล้วครับ ก็จะ หาดินยากนะครับพี่น้อง เอาไป ออกตัวแล้วครับเสียเพลง เหยียบหน่อยเหยียบเหยียบเหยียบ เหยียบดิ เออ เดี๋ยวขึ้นทางใหญ่ครับเสียเพลงเหยียบ ปีดเลยครับพี่น้อง เรือหลายเที่ยวบ่ พี่ใหม่ เรือหลายบ่ หลายเที่ยวบ่ สิบ อ่ะ ไปหมดแล้ว โอ้ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปตากแอร์ครับพี่น้อง อึ๊บ อึ๊บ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  เย่ ตากแอร์ครับพี่น้อง ก่อนรถจะมาถึงครับ ก็วิ่งระยะทางหลายโลเหมือนกันครับ อึ๊บ โอ้ โอ้เปิดโหมด S I S S P ครับพี่น้อง โหมดเร็วสุดแล้วครับ โอ้แอร์เย็นครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีขากล้องครับว่าจะ ขับซะหน่อยครับ โอ้ ดูภายในครับ ยังใหม่กิ๊กอยู่เลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยครับช่องเล็กๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ